ทำนายฝัน ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีแดง ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีทอง วันนี้เราจะทำนายฝันให้คุณฟังเองค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะคะ การทำนายความฝันตามตำราโบราณนั้น ถือว่าความฝันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิต อาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่นั้น อยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล บ้างก็จะนำความฝันมาตีเป็นตัวเลข แล้วนำไปเสี่ยงโชค ซึ่งผลลัพธ์ก็จะขึ้นอยู่กับโชควาสนาและความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณทำนายฝันว่า โชคลาภเงินทอง และความก้าวหน้า เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เจริญ โดยท้าวเวสสุวรรณผู้ที่ถือเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ถ้าได้มาเข้าฝัน เรามักจะได้ลาภยศสรรเสริญอย่างแน่นอนค่ะ ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีแดง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนถูกตาต้องใจ ด้านการลงทุนให้ระวังด้านสมดุลกำไร ขาดทุนให้ดี อีกสิ่งที่ต้องระวังคือศัตรูที่แฝงมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานค่ะ ถ้าฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียว คุณจะได้ร่วมงานสังสรรค์กับญาติพี่น้อง หรือมิตรสหาย เพื่อนบางคนอาจทำตัวห่างเหินกับคุณ หรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือการประสานงานได้ค่ะ ช่วงนี้ต้องใช้สติ ความพยายาม ฟันฝ่าอุปสรรค สำหรับใครที่ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีทอง มีความหมายว่า คุณกำลังจะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ ส่งผลไปในทางที่ดีต่อเรื่องงาน ทำให้สำเร็จและมีคนชื่นชม ช่วงนี้จะมีโชคลาภจากการเสน่หา อาจจะได้โชคจากคนผิวสองสี แต่ทางนี้ต้องระมัดระวังไปร่วมงานศพและกลับบ้านดึก ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะ